วันทามิสัพพโส อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส สามองค์เถ่าพุทธธรรมสงฆ์สามหนึ่งสองสามสี่อุ้ยเถ่าขนลุกเลย
วันนี้วันที่ 11 สิงหาคม
วันจันทร์
2568 วันจันทร์ ช่วงเวลาประมาณกี่ทุ่ม
น่าจะเกือบ2 ทุ่มแล้วแหละ
ประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับ ที่ ผมทั้งสอนนะครับได้เดิน
เราตัวเองบอกชื่อสิ
ผม อัยการเถลิงศักดิ์แสวงบานนะครับ
โอ้ตา
พร้อมกับอัยการอุบลรัตน์ศิริกุลแสวงบาน เดินออกกำลังกาย แล้วก็สวดมนต์รอบเจดีย์ได้มา2 กิโลกว่า ก็ได้เห็นองค์พระมหาเจดีย์ ลอยฟ้าครับขึ้นมาเป็นเงาขึ้นมานะครับ
จ้าที่นับได้นะตอนนี้ที่นับได้ตอนนี้คือ1 2 3 4ที่เรานับได้นะเต๊ะ
สดๆนะครับ
จ้ะ
พี่น้องครับเห็นอยู่นะครับ อันนี้เป็นภาพที่ไลฟ์สดเลยครับเห็นมา
จ้ะ
ครับเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากนะครับ ก็สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ ในความเห็นส่วนตัวผมเชื่อว่าเทพเทวาอารักษ์
จ้า นั่นล่ะ โอ้ โอ้เท่าเท่าเมฆลอยเลยเท่าเท่าโอ้สาธุสาธุเท่า โอ้ พ่อคุณพ่อชัยเนาะ
เห็นบ่เห็นด้วยครับ
โอ้ยจากเมื่อกี้อันพากันสวดมนต์ละกะโอ้ยเท่าไปแล้วเพิ่นไปแล้ว โอ้สาธุเถ่าเมฆเถ่าเท่าเบิ่งเป็นคือควันลอยนี่เนาะคือเมฆลอยมานํนี่
ขอบพระคุณท่าน
สาธุเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายเนาะพ่อเนาะเฮาเบิ่งเห็นน้ำกัน
ยอดคนร่วมมากันเห็นบ่
โอ้เถ่าเถ่า
ยอดคนร่วม
โอ้เพิ่นร่วมเข้าหากันเลยสาธุเถ่าเอ้ย